ผลิตภัณฑ์โอท็อปน้ำพริกไข่เค็มทางกลุ่มนำไข่เค็มและน้ำพริกมาแปรรูปให้เข้ากันได้อย่างลงตัวทำให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพรสชาติอร่อยซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับทางกลุ่มได้เป็นอย่างดี สวัสดีค่ะฉันเป็นลงลงประธานค่ะชื่อนางสุภาเม้าก,กูส่วนผสมอันนี้มีหอมหอมกระเทียมพริกน้ำตาลปี๊บกะปิน้ำมันพร้อมที่จะผัดนี่นะคามีรคส่วนมีแค่นี้เองค่ะเพราะเราไม่ได้มีสารการบูดอะไรใส่เลยนะคะขันะ้นตอนการทำมันต้องเอาไข่นี้ไปบด เอาไปบดถวมกระเทียมไปบดหมุดเลยนะคะแต่พอบดได้แล้วก็มาช่างมาช่างสูตรว่าเอาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วเราก็กวนเกลยหวเกลยวกระเทียมหอมเกลยกระเทียมก็พี่ตุนผัดเอาน้ำตาลใส่เอาวันนี้ลงผัดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าของเราจะกเก็บไว้ได้นานนะคะเอาไว้เป็นอาทิตย์ได้นะเดี๋ยวต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะพอเวลาจะทานเราก็ ทานออกมาใส่ปากมกข้าวอะไรก็ได้นะคะเนาะมันให้มันอิ่นแล้วลก็อร่อยดิน, <c oughs> ก,ดนก็อร่อยนะคะอย่าไม่มีไม่มีสารกันบูดแล้วเขาก็ติดกันนะคะใกลที่ไปขายก็จะติดมาชมเไข่เนพี่ใสเค็ม ป้าไอของเจ้าหัวเขาอร่อยนะอะไนะเหมือนเหมือนกับไข่พิมค่ะอร่อยเหมือนไข่พิมถ้าจะถ้าสนใจนะคะต้องโทรมาที่บ้านเลกที่3ามปิดทับสองหมู่สองบ้านกล้วยจ้องหัวเมืองนครราชสีมานะคะเบอร์โทรศัพท์0 8 9 9 4 9 4 5 6 4 5 4ค่ะ จะได้ตรงถึงมือเลยค่ะ